ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขพระอาจารย์เพิ่นทำพิธีนะคะ เอาเสือกผูกข้อไปทำพิธีอยู่ถ้ำงูจงอางนะคะ เพิ่นทำเมื่อวันศีลที่ผ่านมานี่นะคะ เอ่อ เป็นเสือกเส้นไหมนะคะเด้อเส้นเก้าเขามาแล้วสองงวดซ้อนนะคะงวดแรกเขาเก้าสองงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นเปลี่ยนเส้นนะคะเพราะว่าเส้นเก้าหมดอายุงานนะคะ บ่เกินสามสิบมื้อนะคะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนเส้นใหม่เส้นนี้ก็เป็นเชือกผูกคอคือกันนะคะเป็นเส้นใหม่ พระอาจารย์เพิ่นก็ว่ามีทั้งสามตัวสองตัวนะคะ จะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปชมนำกันนะคะพระอาจารย์เพิ่นส่ง เอ่อเป็นคลิปสั้นๆมาให้นนทิยานะคะการถ่ายของพระอาจารย์เพิ่นก็จะสั้นจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นส่งมาให้ก็ดีแล้วนะคะที่เพิ่นส่งมาให้นนทิยานนทิยาบ่ได้ไปกับเพิ่นนะคะเพิ่นไปมีแต่พระอาจารย์เพิ่นไปนะคะเพิ่นส่งมาให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เบิ่งเอา แล้วก็แปลเอานะคะแล้วก็ตอนท้ายๆคลิปนนทิยาก็สิสัมภาษณ์พระอาจารย์เพิ่นก็สิสรุปตัวเลขให้ เบิ่งกรุณาเบิ่งจนจบนะคะท้ายคลิปสิชัดเจนเลยว่าเลขตัวใดสามตัวสองตัว ทั้งบนทั้งล่างนะคะเพิ่นจะชัดเจนเลยนะคะนะคะว่าเป็นการเสียเวลาเข้าไปชมคลิปหรือไปฟังนนทิยาเว้ากับพระอาจารย์ ที่เพิ่นทำพิธีเสือกผูกข้อไปชมนำกันเลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ก็ ได้ทำพิธี ขอโชคลาภ นี่ครับ พี่น้องผู้มักสายนี้ อันนี้เสือกเลยเนี่ย เสือก
บอกว่าไงนะ
โอ้ ห่างขึ้นมา
เออจำเสียจำเสียเรื่องมาทำบุญพระเจ้าวางที่ทำวางวางนี่แม่
เงย อันใดหลวงพ่อ
เสียเสียกันเลย นั่นแหละขึ้นก้อนนั่น
เอาได้
พูดสามตัวขึ้นก้อน
เอานี่บ่
อันนี้คนที่สอง
ฮะ
คนเห็นไหมอ่ะนั่นคนว่ามันเก็ตมาแต่ตัวเก่าคนน่ะคนเลยเห็นไหมนี่เรียกกัน
อ่ะนี่นะ
เรียกอะไรยังมากเนาะเบื่ออะไร
เนี่ย อันนี้อันนี้ถือต้องแล้วมั้งเนี่ย
อ่า
อันนี้ไล่มันเนาะ
อ่า
อันนี้ถือข้างเลยนี่เด้อเนี่ย
ถึงทางแล้วอันนี้ก็ถึงทางแล้วนี่
อันนี้ถือข้างแล้วเนี่ยนี่ทางมันอันนี้ทางอันนี้ทางหัวอันนี้ทางไส้ อันนี้ก็ถือข้าง อ่ะ เบิ่งเอาเด้อผู้ใดมักสายนี่นี่คือเสือก เสือกที่เขาทำพิธี
อันนี้มันต้องเอาเบิ่งเดี๋ยวกัน เบิ่งแล้ว
ทำพิธี อ่า ครูบาอาจารย์เพิ่น ได้เฮ็ดแล้ว ได้เฮ็ด ทำพิธีขอโชคลาภ จากเสือก ผูกคอ อ่าเพิ่นก็เคยเข้ามาสองงวดแล้ว งวดนี้ว่าสิเป็นจังไดก็รอลุ้นกันว่า สิเป็นจังได
วันนี้มันถือคือเก่าน่ะเพราะไหนถือมันก็ถือคือเก่าน่ะ
อ่าสิเป็นจังได
นะ
อ่ามักกะจัด บ่มักกะผ่านเนี่ยคาเทียผู้ใดมักสายนี้สายแบบนี้อ่ะ อ่าตาม
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ นนทิยารบกวนพระอาจารย์บ่ค่ะเวลานี้
เอา
เอ่อ
อ่าอยู่บ้านนาคำน้อยไอ้ถามงูจงอาง
อ๋อถามงูจงอางบ่ค่ะ ตามตามที่เลขพระอาจารย์ค่ะเสือกเส้นเก้าคือเส้นไหมค่ะ
แต่ว่าเสือกเส้นนี้เป็นเชือกเป็นเชือกเส้นไหม
เสือกเส้นไหม เสือก
บ่แม่นบ่แม่นเส้นเก่าที่ว่าเคยเฮ็ดก็เลยว่าเอาเส้นใหม่มาลองมันก่อน
ค่ะ เส้นเก้าที่
พักพักเส้นนั้นได้
เส้นเก้าที่ได้สองงวดซ้อนนั้นบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดขอเป็นงวดใหม่เพราะว่าขอของใหม่ก่อนว่าเอาของใหม่มาเบิ่งก่อนเส้นใหม่มาเบิ่งก่อนว่าของใหม่สิเป็นจังไดสิเข้าบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่าสิเข้าสิเข้าบ่น่ะนะ
พระอาจารย์ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนี่เป็นพระองค์เก่าบ่ค่ะ
แม่นผู้เก่า
ผู้เก่าแม่นบ่ค่ะ ตาม
หม่องเก่าสถานที่เก่าผู้เฮ็ดก็คือผู้เก่า
บ่ค่ะ เพิ่นเพิ่นเขียน เพิ่นเขียนลงกระดานให้นั่น เป็นลายมือเพิ่นบ่ค่ะ
คือเพิ่นแปล
ค่ะ
แม่เพิ่นเพิ่นแปลให้ผู้เพิ่นเพิ่นเขียนให้นั่นน่ะเพิ่นแปลให้แล้วอ่าอ่าเพิ่นแปลให้ห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ ค่ะ ห้า เลขสามตัวห้าศูนย์เจ็ดแม่นบ่ค่ะ
แปดห้าศูนย์เจ็ดบัดนี้อีกอันนึงมันจะเป็นขีดเป็นเลขหนึ่งแล้วก็เป็นปอปลา
ค่ะ
เราเลยตีแปด
เพิ่นเป็นเลขละ
ก็ตีแปด เป็นตีแปดแล้วก็เป็นตีเมื่อเป็นหนึ่งแปด
หนึ่งแปดนี่เพิ่นเป็นเลขล่างหรือเลขบนค่ะพระอาจารย์
อ่ามัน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 มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ค่ะ
อ่าตามตามเคยนะตามเคยอันสามตัวเดี๋ยวก็ไปจับเป็นตัดเป็นสองตัวก็ได้ซื้อบนล่างไว้นะไปครับ
อ๋อที่ที่เพิ่นตัดให้ เพิ่นตัดให้อยู่ในไลน์มีหยังแหน่ของพระอาจารย์มีห้าศูนย์เจ็ด
แมน ที่หาศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แต่ว่าเออก็แล้วแต่ไผสิเห็นว่าเป็นตัวใดน่ะนะ
ค่ะ แล้วก็มีห้าศูนย์แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์ห้า
คือบอก ที่หาศูนย์หาเจ็ดศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อ่าอีกตัวอีกตัวสุดท้ายที่คนเฮ็ดไว้นั่นก็ว่าไอ้คู่เดียวนั่นคือเป็นหนึ่งแปด
ค่ะ เป็นหนึ่งแปด
อ่าแต่เพิ่นตีปอปลาน่ะแปดนั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าคันเฮากลับหัวมามันเด้อคันเป็นปอปลามันก็เป็นเจ็ดก็ได้นั่นนะ
ค่ะ เพิ่นนั่นเพิ่นเน้นตัวใดค่ะพระอาจารย์ตามพระอาจารย์อยู่น้ำเพิ่น
เพิ่นเพิ่นสิบ่เน้น
บ่เน้นแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นสิบ่เน้น แล้วแต่แล้วแต่มักอ่า แล้วแต่มัก
เลข เลขห้าศูนย์เจ็ดนี่เคยเคยกลายเป็นห้าศูนย์หนึ่งบ่ค่ะพระอาจารย์
เอ่อก็เคยอยู่
เคยอยู่แม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าเจ็ดกับแม่นเจ็ดกับหนึ่งบางทีมันก็ปั๊บมามาเป็นมาเป็นหนึ่ง
บ่ค่ะ
นะ
เพราะว่านนทิยาเบิ่งเป็นห้าศูนย์หนึ่งไหมคะแต่ว่าพระอาจารย์ก็ยืนยันว่าเป็นห้าศูนย์เจ็ดบ่ค่ะ
ตามเพิ่นเขียนเพราะว่าเอาตามเพิ่นเขียนไว้นะตามเพิ่นเขียนให้
อ๋อตามเพิ่นเขียน ค่ะ
แต่ว่าส่วนว่าส่วนตัวเฮาหรือว่าอ่า ผู้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเขียนเป็นตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นคือเฮาก็ว่าเจ็ดน่ะเป็นหนึ่งก็ได้นั่นนะหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันก็ได้ก็ว่าแม่นนั่นนะ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ยืนยันว่าให้ซื้อบนซื้อล่างแม่นบ่ค่ะ
แม่นสี่บนสี่ล่าง
อ๋อบนล่างไปกลับ
อืมไปกลับนำนะ ก็
บนล่างไปกลับ
เป็นแนวทางอีกอันนึงนั่นนะเป็นแนวทางให้ผู้ เพิ่น เอ่อมักเพิ่นดวงเพิ่นได้พิจารณาเบิ่งนะ
ค่ะ บนล่างไปกลับ อันนี้เป็นเสือกที่พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีเอาเสือกผูกข้อไปเฮ็ดล้วนๆแม่นบ่ค่ะเป็นเสือกเส้นไหมว่ามันเสือกเส้นเก่า
เชือกเส้นไม้เส้นไม้ เส้นเก่าเนี่ยพักไปก่อนนะนะเพราะว่าเพิ่นสิมีอายุในการเฮ็ดนั่นนะ
ค่ะ
ในการเฮ็ดว่าบ่ให้เกินเชือกเส้นนี้บ่เกินสามสิบมื้อนะ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเขาสองงวดซ้อนคือเสือกเส้นเก่าแต่ว่าเส้นใหม่นี่เพิ่งจะเฮ็ดงวดแรกแม่นบ่ค่ะ
เรา แม่นเป็นงวดแรกเพราะว่าญาติมันหมดอายุก่อน อืม
ค่ะ
ก็เลยต้องต้องเฮ็ดเบิ่งก่อนคันเฮ็ดแล้วก็บ่เป็นหยังนะมันเฮ็ดต่อได้นะนะ
ค่ะ
แต่มึงว่าสิอืม แต่มึงว่าสิเข้าบ่นะ
ค่ะนน ค่ะค่ะนนทิยาก็กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้นะคะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพรสุขโศกสุขคนเด้อ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแหละนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์นะคะที่เพิ่น เอ่อทำพิธีนะคะทำพิธีเอาเสือกผูกข้อ ไปทำพิธีนะคะอยู่ บนถ้ำนะคะเพิ่นได้เลขสามโตเป็นห้าศูนย์เจ็ดนะคะตัดลงมาเพิ่นก็ให้ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วอีกเลขสองโตเพิ่นว่าเป็นหนึ่งแปดนะคะ นะคะ เพิ่นแปลให้แล้วนะคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิแปลได้หลายก็นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเด้อแต่ว่าตามสายตานนทิยาเห็นเป็นห้าศูนย์หนึ่งนะคะนนทิยาก็เลยเขียนโตกันไว้คือห้าศูนย์หนึ่งที่ โตสีแดงวงกลมไว้นี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นหายไปกับบนล่างนะคะ เป็นเสื้อเส้นไหมนะคะเด้อเส้นเก้าเข่าสองงวดซ้อนนะคะ เข้าตั้งแต่ข้างล่างนะคะ เข้าข้างล่าง เข้าเก้าสองงวดแรกงวดที่สองกับเข้าหกหนึ่งนะคะ เสือกเส้นเก่าแล้วก็มีอายุงานของเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะคะเฮ็ดเส้นใหม่เส้นนี้เป็นเส้นใหม่เป็นงวดนี้งวดแรกนะคะ พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นเลขสามตัวห้าศูนย์เจ็ดนะคะ แต่ว่าตามสายตานนทิยาเห็นเป็นห้าศูนย์หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเด้อแต่ว่าเลขสองตัวเพิ่นให้ตัดเอาในเลขสามตัวเลยนะคะเพิ่นตัดให้ก็คือห้าศูนย์ ห้าเจ็ดหรือศูนย์เจ็ดนะคะ เลขสองตัวเพิ่นก็ว่าเป็นเลขหนึ่งกับปอปลาเพิ่นก็เลยตีเป็นหนึ่งแปดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลข เสือกผูกข้อที่พระอาจารย์ทำพิธีในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ